เดี๋ยวคลิปนี้จะพานั่งกับหนิงหน่องหน่อยครับไม่ได้นั่งนานเลย เฮ้ยหน่องทำไมรถเอียงเอียงอ่ะ เฮ้ยแหนมหักหรือเปล่าเนี่ย บางฝุ่นยังอยู่ดีมีครบครับ หน้ากลางหลัง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เมื่อกี้ฝนทำท่าจะมาครับ ผมเลยใส่คาถาไปครับไล่ไปแล้ว น่าจะไม่มาแล้วมั้ง ไปเรื่อยครับ โอ้ โอ้ย
โอ้
สวัสดีครับ
ครับครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผมมา
นั่งได้ไหม
นั่งได้ครับผมคิดว่าจะมาตรวจใบขับขี่
อ๋อ ครับ
ผมไม่มีแล้วใบขับขี่นี่
มีแต่ใบกระท่อมเหรอ
<laughs> ไม่ได้ใบขับขี่ โอ้โหกลุ่มเลย
โอ้ ทำไมโทรศัพท์สองเครื่องเลยนี่ทำไมมันรวยแท้ขับรถแค่ไม่กี่เดือนรวยแท้
นี่ นี่ธรรมดาที่ไหนเนาะอยู่กับเสียตินแล้วเนาะ
เนี่ย
ใช่
โอ
เราก็ต้องอัปเกรดตัวเองนะเนาะ
้ โอ้อัปเกรด
นั่นแหละ
โอ้
อันนี้ไม่ใช่โทรศัพท์ผมแล้วนี่
ทำไมอ่ะ
เป็นของซัมซุงอยู่
โทรศัพท์ใคร อ๋อ <laughs> ขำไม่ออก
<laughs>
โอ้ยตายแล้วโดยน้องเล่นเลยครับโอ
ผ่อนเขายังไม่หมดเนาะ
้ ผ่อนเขายังไม่หมด
ใช่
โอ้อันนี้ก็เบิกใหม่ นี่
อันนี้ไม่
เบิกใหม่ป่ะ
ได้เบิกไหม
ฮะ ติดไหมนี่
ไปติดแล้วต้องพอเนี่ย
ฮะ โอ
ไปรับ้เขามา
โอ้มีติ๊กเกอร์ดินดวนด้วย
นี่
นี่
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
อุ้ยเจอด่านนี่โบกเลยนะนี่
นี่เจตะโบงอ่ะ
โบกชิดซ้ายเลย
<laughs> ขอกาแฟใช่ไหม
เอ็มร้อยได้ไหม โอ้ ขับรถมีมารยาทไงวะ
ครับ
ต้องหลบให้เขาไง
เจ้าถิ่นไง
เจ้าถิ่นเลยเหรอ
ครับ
ใส่แว่นให้ดูหน่อยดิ
ใส่แว่น
รอขนาดไหนวะ
นี่
ฮะ
ผมใส่แว่นมาเยอะแล้ว
เร็ว ใส่ดูหน่อยจะได้รอๆหน่อย
นู่นก็อยากให้ใส่คนนั้นก็อยากให้ใส่
ได้ด้ามเกียร์มันจากไหนนี่ไปเก็บมาตรงไหนนี่
เก็บมาจาก
ฮะ
ใกล้ยุง
โอ้ <coughs>
ไปเห็นด้ามเกียร์นี่มา เขาถ่าย
ชอบเลย
ชอบ นี่ของมันอยู่นี่ในโบ
ไหน
เรียกอยู่ร้าน ในโบอยู่ในนี่เนี่ย
โอ
หาไม่เจอ้ โอเค
ได้ข่าวว่าเปิดช่องแล้วเหรอ ฮะ
อ๋อครับผมเปิดช่องแล้ว
นี่
วัดช่อง
ช่อง หลอดช่อง
<laughs> ละช่อง
โอ้ยตายแล้ว
แรกเอาช่องหนิงหน่องรถพ่วงซิ่ง
ฮะ รถพ่วงขับโอ้ยขับรถดำอะไรไปพ่วงซิ่ง
ครับ ทีนี้ นั่นแหละเปลี่ยนเลยทีนี้เปลี่ยนอีก
เป็นไรเอาทีนี้
ทีนี้ก็เอาหนิงหน่องขาแรงแซงทีละสาม
โอ้
คนเขารู้จักเยอะ
ใช่ไหม
ใช่
โอ
เมียก็อ้ยากให้เปลี่ยนอีก
เมียอยากให้เปลี่ยน
ครับอยากให้เซนองรถดั้มซิ่งนี่
เสนอง
ครับ
โอ
แต่ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้เขาว่าอีกประมาณ13
้
วันค่อยเปลี่ยน
อ๋อ
ตอนนี้ก็อยู่ที
แต่ตอ่นนี้ชื่ออะไรตอนนี้
ชื่อก็ นิ่งหน่องคาแรงแซงทีละสาม
อ๋อตอนนี้อยู่ในชื่อดิ้งนองขาแรงแซงทีละสาม
ครับ
โอ้ไหนเอามาดูหน่อยสิ
ดูอะไร
ก็ดูชื่อช่องไง
อ๋อ
โอ้ทำ YouTube เหรอ
ทำ YouTube เพื่อจะได้ดังเหมือนพี่นะ
โอ
อยากดัง
้ ดังตรงไหนหรอก
<laughs> ดังตรงนี้เลย
อยากดังก็ต้องเปิดเครื่องเสียงดัง
นี่ใส่ฮอนด้วยเนาะ
เออ
เสียดายผมได้ซื้อฮอนมา
ไหนดูดิฮอนเหรอไปซื้อว่าร้านก็มี
ผมว่าจะไปซื้อเซเว่นนะ
ลูกอมนะ
นั่นแหละ
ไหนนี่นะ
<laughs> ครับผม
นิ่งนองขาแรงแซงทีละสาม
ครับ
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผู้ติดตามเท่าไหร่บ่
ฮะไหน ผู้ติดตามเท่าไหร่นี่
น่าจะ400
อู้ เร็วเถอะ
ถ้า โอ้
ชื่อนี้ก็ดีแล้วนิ่งนองขาแรงแซงทีละสาม
นี่พี่มาโปรโมทให้อีกน่าจะ
เออใช่ได้อยู่
แสนกว่ามั้งนี่
ได้อยู่200,000นะ
เออได้
<laughs>
<laughs> นี่พี่ติ๋นยังไม่โปรโมทให้แล้วนี่
โอ้อันนี้ใครเป็นคนนี้ให้
อันนี้
ฮะ
ทำเอง
ทำเองเลย
ครับทำ
เรียนรู้เองเลย
ครับเรียนรู้เอง
โอ้สุดยอดอะไรอะไรนี่แหละมันต้องเรียนรู้เองเราไม่ต้องไปพึ่งเขาเนาะ
ครับ
ถ้าเราทำเองเป็นทุกอย่างถ้าเราทำเองเป็นเราจะแก้ปัญหาเองเป็น
ครับแล้วก็มัน
ถ้าเราแบบ พึ่งแต่เขาเราก็ต้องพึ่งเขาอยู่ไปนั่นแหละใช่ไหม
นั่นแหละใช่
เราก็ต้อง
อันนี้ก็ไปพึ่ง
โอ้ ไหน
น
ทำไม
นนิดนึงให้เขา
ทำอะไร
ว่าทำยังไงให้แบบ มันเปิดเป็นสาธารณะแล้วให้คนเขาเห็นอ่ะคนหาเจอ
โอ
ตอนแรกผมทำ
โอ้ยมันเพิ่งเปิดใหม่มันยังไม่เจอหรอก
เนี่ย
มันต้องสักพักหนึ่ง
แต่เมื่อก่อนผมทำ คนดูเป็นพันนะ
นะ
ใช่
กูเคยทำด้วยเหรอ
เคยทำ
ไอ้ฝนเมื่อกี้จะมาไม่มาเลยเนาะ
นั่นแหละตอนแรกตกแล้วเปิด
โอ้แต่ก่อนเคยทำเหรอ
เคยทำอยู่ เนี่ยไอช่องเนี่ย
เหรอ ถ่ายอะไรอ่ะ
รถน้ำแข็ง
ถ่ายรถน้ำแข็ง
ครับ นิ่งหนองสายลั่น
สายฮาได้ไหม
สายหาได้อยู่
นิ่งหนองสายฮาได้ไหม
หาลึกๆเลย <laughs> หาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
<laughs> ลึกแล้ว
โอ้
ลึกๆ <laughs> ไม่รู้จมคารถเนี่ย
แบบไหนวะ
นี่เมื่อก่อน
อ๋อแต่ก่อนมีช่องกัน
คน ครับนี่
โอ้
หนองสายลั่น
นิ่งนองสายลั่น
ครับ
โอ
คนติดตาม 25
้ 25 คน
แต่คนดู บางอันน่ะมันก็
อันนี้ถ่ายลงมั่งยังนี่ช่องเนี่ย
อ๋อถ่ายลงแล้วครับ
นะ
ครับผม
ถ่ายลงแล้วนะ
ถ่ายลงแล้ว
อย่ามีคนดูไหม
ดูอยู่ ไม่กี่ร้อยเอง
โอ้
ถ้าไม่ได้นนจานชูช่วยโปรโมทก็ไม่ได้คนติด้ตามขนาดนี้ดอก
โอ นี่
ครับคนเขาไม่รู้จักดอก
โอ้ เดี๋ยวก็ดัง
ดังในทางไหน
ทางที่ดีนั่นแหละ
อ๋อทางที่ดี <laughs> คิดว่าทางที่ไม่ดี วันนี้ดวงซวย
ทำไมอ่ะ
ขัดรถ
ฮะ
ถอยไปจม
จม อ้าว
จมตรงไอ้ อะไรนะ
ซวยตรงไหนจมรถจมซวยวะ
นู้นจมไอ้ตรงคันนาที่จะขึ้นไปที่เทนั่นแหละ
อ๋อมันเป็นเรื่องปกติรถจมนะ
โอ้เกมเลย
ไม่มีใครไม่ขับรถไม่จมหรอก
จมไม่พอกันชนเบี้ยวเลย
ก็ชนเบี้ยวอีก
เบี้ยวอีก
โอ้อันนี้ก็
โดนยับเลย <laughs> วันนี้
โดนด่าไหมเนี่ย
ไม่
มันจมหน้าเหรอ
ก็
ฮะ
ไม่อันนี้ไปชนก้อนหินเลย
อ๋อชนก้อนหิน
ครับ ก้อนหินมันอยู่ใต้ดินเนาะทีนี้เราผมขับไปเนาะ
โอ้ อ๋อ
ไม่รู้ว่าดินตรงไหนมันแข็งไม่แข็งเนาะผมก็ขับไปเหยียบไปปุ๊บ
เออ ไอ้ขึ้นชั้นสองอ่ะนะ
เหมือนกับมันรูด ใช่
โอ
เหมือนกั้บมันรูดเลยรูดดินทีนี้ก็ไปโดนหินเลยเนาะ
เออ
กันชนมันต่ำนั่นนี่กันชนตรงนี้
โอ้ ต่ำนี่ต่ำมันต้องยกสูงหน่อย
ใช่
หน้าต่ำนั่นนี่คันเนี้ย
สูงเนี่ยประมาณนี้
เออมันต้องยกให้มันสูงเลย
อันนี้ผมไปวัดดูนี่สูงเท่านี้เอง
ไปวัดเจอพระไหม
ไปวัดเจอพระอยู่
เออ
เมื่อวานน่ะ
นี่
ครับ <laughs> พระด่ายับเลย <laughs> ด่ายับ
<laughs> ด่ายับอีก ด่ายับต้องเอาเตารีดไป
นั่นแหละ
เออ
อะไรอย่างงี้
<laughs> เอาก็มันยับมาเอาเตารีดไปรีดตัว
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด ไม่ได้ถ่าย
ต้องถ่ายหรอก ต้องถ่ายขับรถไป
นี่ทำไมผมก็อยากดังกันนะเนาะอยากให้เขารู้ว่าผม เนี่ยคนดังมาขึ้นรถกับผมนั่นนี่
โอ้เดี๋ยวเขาก็ไปดูช่องนี้เลยเขาก็ไปนี่หนูเขาก็ไปตามไปอยู่
อ๋อ จริงอ่ะ
จริง
ตัว
ดังมาหลายคนแล้วช่องนี้นะ
นี่ไง
โปรโมทให้หลายช่องแล้ว
นี่ ดังจนเขาปิด
ไม่ได้ค่าโปรโมทเลย
เดี๋ยว โอ้นี่ได้อยู่ค่าโปรโมท
โอ้แจ๋วเลยคาราบาว
นี่ ครับผม ผมดองไว้ให้พี่โดยเฉพาะ
ว่าไม่กินดีกว่า
นานทำไม
เบาหวานเด็ก
นานไปงั้นอีก
อันนี้ดูดได้ไหมนี่
อันนี้นะ ดูดได้ครับ
โอ้
แต่อย่าไปดูดดีนะ
ไม่เอาดีกว่า <laughs>
<laughs> เดี๋ยวยับ <laughs> นั่นแหละกินนมแต่อย่าไปกินนมจากเต้าคนอื่นนะ
ดูดนมดีกว่า เออ
นี่
เฮ้ย
กินนมกล่องก็พอ
นี่
ครับผม
เอางั้นนี่
เอาอย่างนี้เลยเลย
ยิงกลับบ้านไม่ต้องกินนมจากเต้านะ
เอ้ยผมก็ต้องไปแหละเนาะ
<laughs>
นานๆทีเจอกันเนาะ
โอ้ใส่ไม่ยั้งเลย
ใส่ไม่ยั้งจน ไอ้เต้าแฟบเลย อะไร
โอ้ยอย่ายิงน้อง อู้ ด้วยเรา ไอเราเลยต้มอ่ะ
น่าจะต้มแล้วเราไม่ทำแบบนี้หรอก
โอ้ยต้ม
สาธิต นู่นเหลานู่น
ไอเราขับรถ
หกล้อ
ว่างไม่ได้ครับต้องทำทางซะหน่อยครับ
ครับ ทั้งไถทั้งดันหนู ยอด ผมไม่กล้าวิ่งมันให้เขาเกรดก่อน
นี่
โอ้ไม่เป็นไรหรอกมั้งมัน
อันนี้ได้โทรศัพท์แล้วต่อไปก็อะไร รถกระบะ
รถกระบะ
เอาให้ได้เลยใช่ไหม
เอาให้ได้ รอติดตามชมอีกประมาณ
รอติดตามชม2 ปี
ครับ
ตอนนี้ได้เงินไปกี่บาทแล้วได้เงิน
ตอนนี้
ได้เงินให้เมียกี่บาทแล้ว
ได้ไปประมาณ
ถึงหมื่นยัง
ยังเพิ่งมาทำ
โอ้
5,000 กว่าบาท
5,000 กว่า
ครับผม
อันนี้ก็ไปผ่อนเอา เดือนเท่าไหร่
อันนี้ไปดาวเขา 7,000
ดาว 7,000
ครับ 7,000 กว่า
แสดงว่าได้ไปเป็นหมื่นแล้วเด็ก
นี่โทรศัพท์ใช่อันนี้โทรศัพท์เครื่องละ 1,399
ฮะ
โอ้ 13,000 ใหญ่โค
โอ้
โอ้อะไรหาไม่โอ
โทรศัพท์ 1,300 ดาว 7,000 โอ้ยับเจนอะน้อง
ยับ
ทางดีๆก็ไม่ไปว่ะ
ไปหรอก ไปทางโหดนี่เลย
ดูอ่ะอ้วดู
แต่นิ่มนะ
มันนิ่มเหรอ
นิ่ม เดี๋ยวผมจะเอานุ่นมาปูอีก
ทั้งนิ่มทั้งนุ่นเลย
ครับผม นิ่มนุ่นนิ่ม เขาไม่ให้เอ่ยเขียนพิมพ์ลงชื่อน้องเลย โดนเรน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรผมว่าเวลาพูดจาผมจะเรียกเขาพี่ไปทั้งหมด
เรียกเสียก็ได้
เรียกเสีย เพราะว่าไม่ให้เอ่ยคำว่าน้องหรือว่า อะไร
เด็
ก อะไรประมาณนี้ ใช่ไหม
ใช่
ให้ผมไม่รู้ทำไงครับแล้วให้ผมเอ่ยยังไงเอาเขาเป็นน้องผมอ่ะแล้วผมจะพูดคำน้องได้ไหม
ได้พูดได้
ได้
โอ้ เจ้าของที่เอาเก้าอี้มานั่งแจกเลยว่ะ
เนี่ยสบายใจไหมนายหัว
พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วนี่เนาะ
เสร็จพรุ่งนี้
ไปไหนต่อ
พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลย
อ้าว ยังไม่รู้อีกทำไมไม่ถามอ่ะ
ไม่ได้ถาม
อู้ ตบเกียร์นี่ก็เรียกตบเกียร์ของแท้
ใช่ครับเกียร์ตบเกียร์ตบ
โอ้ตบเกียร์ตบเหมือน ZF เลยเนาะ
ครับผม
โอ้ เคยขับไหม ZF อ่ะเคยขับไหม
ZF
เออ
ไอ
เกียร์ตบอ่ะ
สามสามสาม
36อ่ะ
สามหก
เออเคยขับไหม
เคยแต่ขับไป300
โอ้300เกียร์อะไร300
ฮะ
300มันเกียร์อะไร เกียร์ตั้นบ่
เกียร์
ฮะ
ZF เหมือนกันเลย
ZF เหมือนกัน
ครับ
โอ้
ของอีซูเนาะ ช่วงนั้นไปทำงานอยู่ไอชนะวงเนาะ
อ๋อชนะวงนะ
ครับ
ชนะวงไม่ใช่มีแต่พวกไอ้นั่นบ่ลงบ่
ไอ้หลงก็มีไอ้อีซูก็มี
อืม อ๋อมีสูด้วย
ครับ
อ๋อ
ทำงานกับเขาได้ประมาณกี่เดือน
โดนเขาไล่ออก
โดนอะไรโอ้
<laughs> ทำไมไปขโมยน้ำมันเขาเหรอ
<laughs> บ้าบา
<laughs>
เอาดำไปสอยไอ้นี่แล้ว
อ๋อ อะไร
นู่นข้างบนไอ้อะไรนะซุ้มประตูเขาอะ
เอ๊ะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวพี่ลงก่อนดิ หิวน้ำไปกินน้ำก่อน
ไม่ลง นี่เอาน้ำมาฝากผมด้วย
แบบนี้ โอ้ ต้อม ลงดีกว่าครับ ตาบอกกระเทินแล้วเอาให้เต็มไปเลยครับ น่าจะประมาณ300กว่าเที่ยวครับตรงนี้ ได้ไหม40วันนี้ คนละ40ไม่น่าได้เพราะว่ารถ4คัน ตีฝาท้ายต้องกดคันเร่งแบบนี้เลยครับปืนปืนปืน เอามาดูเหล่าน้อยกันหน่อยครับ อันนี้ขับโดยเหล่าน้อยครับต้อมหมอความไปทำทางอยู่ อ๋อ อ้าวเหยียบเลยคันเร่งอ่ะ อ๋อ สายพานแอร์ดังละ ต้องตีฝาท้ายด้วย ให้ดินมันร่วงหน่อย เดี๋ยวบ๊ายบายกับเจ้าขุนเงินครับขับโดยพี่นพ รถดัมซิ่งนะครับ น่าจะเอาดีด้านนี้แหละดูไปแล้ว แต่ก็ไม่แน่อนาคต เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับ แล้วแต่เขาจะเลือก เราก็แค่ support เขาแค่นั้นครับ อีก เอาใครขับนี่ ลืมใส่เกียร์อ๋อ มีลืมใส่เกียร์ด้วย เขินกล้องว่ะ เนี่ยรถเสาสูงเห็นไหมมันจะฝาท้ายมันจะอ้าเยอะครับ รถต้อมนี่เสาต่ำครับฝาท้ายไม่ค่อยอ้านะ สังเกตได้เลย ตีฝาท้ายหน่อย เออ เออ ละ ไม่ร่วงหรอก ดินมันเปียก เออ อ่ะประมาณนี้ครับ จบครับเรื่องนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ